ก็ขอเจริญพรวันพระนะฮะวันพระเราก็อย่าลืมนึกถึงศีลสมาธิปัญญานึกถึงพระรัตนตรัยนึกถึงพระ ในใจของเราทุกๆท่านนะ ก็สำหรับวันนี้ รายการพระไตรปิฎกยามเช้าของเราก็จะมา ส่งพลังใจส่งพลังแห่งความสุขแห่งความสำเร็จเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันสบายๆนะวันสบายๆวันนี้ก็ในรายการก็จะมีตอนนี้ก็มีผู้ที่เข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมกับเราเมื่อกี้ณขณะนี้ก็ประมาณ196ท่านแล้วนะครับเกือบ200ก็แสดงว่าวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวันพักผ่อน ผู้คนก็ได้มีโอกาส แล้วก็หลายๆท่านก็จะเป็นพุทธศาสนิกชนเพราะฉะนั้น ในกลุ่มของกัลยาณมิตรของพวกเราทุกท่านก็อย่าลืมรักษาความง่ายความสบายของใจ รักษาใจที่อยู่ในโหมดของความสุขความสบายอย่างเงี้ยรักษาประคับประคองเอาไว้ได้ตลอด อย่าให้อารมณ์ที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นอายตนะภายนอกเนี่ยเข้ามาแล้วก็เราก็ ต้องพยายามรักษาใจป้องกันจะนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ก็ได้ นึกไว้เป็นพุทธนิมิตนะพระพุทธรูปที่เราเคารพเลื่อมใสศรัทธานึกถึงพระธรรมกายภายในแล้วก็ประคองเอาไว้ หรือจะสลับนึกเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำบ้างในบางโอกาสบางที แล้วก็การปฏิบัติบูชาอย่างนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการปฏิบัติอันสูงสุดละ เป็นการเคารพพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดละ เพราะฉะนั้นนะ ก็สำหรับท่านใดก็สามารถที่จะส่งคำถามมาถึงหลวงพี่ได้โดยตรงด้วยนะก็ส่งถึง moderator ทุกๆท่านก็ได้แล้วแต่นะถ้าเกิดว่าคุ้นกับใครสนิทกับใคร หรือว่าจะส่งมาให้หลวงพี่โดยตรงเลยก็ได้ก็ยินดีที่จะ รับฟังข้อคิดเห็นแล้วก็ ข้อซักถามต่างๆถ้าหากว่าหลวงพี่ตอบได้ทันทีก็จะตอบแต่ถ้ายังตอบไม่ได้ทันทีในตอนนี้เนี่ยต้องอาศัยเวลาไปศึกษาค้นคว้ากันอีกสักหน่อยแล้วค่อยสรุปมาแล้วก็มาย่อยมาให้ทุกท่านอีกทีหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นกระทู้ หัวเรื่องในการที่จะนำมาเล่าพระไตรปิฎกยามเช้าให้กับทุกๆท่านฟังต่อไปในอนาคตก็ยังอยากได้หัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจต่างๆสำหรับวันนี้ก็ปกติทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยก็หลายหลายเดือนผ่านมานี้เราก็ ส่วนใหญ่จะเป็นการส่งพลังใจนะฮะส่งพลังใจแล้วก็มีข้อคิดเกี่ยวกับธรรมะหรือจะเป็นเรื่องราวของการค้นคว้า สิ่งดีๆที่ ปรากฏอยู่ในสื่อต่างๆในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไปสรุปรวบยอดไปย่อกันมาโดยทาง moderator เนี่ยก็จะแบ่งกันว่าถ้าเป็นความรู้เกี่ยวกับทางโลกเนี่ย moderator ก็น่าจะ มีความคล่องแคล่วมีความชำนาญมีความที่มีทักษะในการเอาไปใช้มากกว่า แล้วก็จะได้ลองมาส่องดูทางธรรมว่าเอ๊ะทางธรรมนั้น เป็นลักษณะไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็วันนี้เนี่ยทาง คุณกิฟต์ก็จะได้ นำเรื่องราวมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตของเราเนี่ยให้รู้จักปฏิเสธซะบ้าง นะถ้าไม่รู้จักปฏิเสธเลยเนี่ยรับเหมาซะหมดคนเดียวทุกอย่างเดี๋ยวมันจะเครียดเดี๋ยวมันจะหนัก แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะไม่สำเร็จแล้วก็เฟลไปทุกเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คุณกิฟต์ได้เตรียมเอาไว้นะเดี๋ยวทุกท่านจะได้ฟังว่า แล้วเราต้องปฏิเสธอะไรบ้างล่ะ แล้วเอ๊ะเราจะต้องปฏิเสธอย่างไรบ้างล่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ในหลวงพี่ก็พอได้รับปัญหากระทู้แล้วก็เรื่องราวตรงนี้ก็มานั่งพิจารณาว่าเอ๊ะในทางพระพุทธศาสนาของเราเราจะมีเรื่องอะไรเนี่ย เอ๊ะเราจะต้องปฏิเสธหรือเปล่าเราก็รู้ละว่า ในเรื่องของ มงคลสูตรนะมงคลสูตร ไม่คบคนพาล คบแต่บัณฑิตในทางพุทธศาสนาก็จะมองว่าถ้าสิ่งใดเนี่ยที่ร้อนเขาร้อนเราอันนี้เราไม่เอาปฏิเสธ สิ่งใดที่มาจากคนพาลมาจากจิตที่เป็นอกุศล เป็นเรื่องที่มาจากความโลภ 2มาจากความโกรธ 3มาจากความไม่รู้ไม่ศึกษา แล้วก็ไม่ได้ใช้ปัญญาพวกนี้เราจะปฏิเสธแล้วก็จะไม่เอาทั้งสิ้น เพราะว่าถ้ายิ่งรับมาปฏิบัติยิ่งเอามาทำมันก็ยิ่งจะทำให้ใจมันหนักขึ้นหนักอึ้งเหมือนกับแบก ภาระเอาไว้เนี่ย หลวงพี่ก็ชอบคำว่าภาระนะภาษาบาลีก็เรียกว่าภาระนี่แปลว่าเครื่องหนัก ทีนี้มันมีอยู่คำหนึ่ง คือคำว่าสมภาร สมภารที่แปลว่าเจ้าอาวาส เพราะนั้นเนี่ย เลยในใจเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราอย่าไปเป็นเจ้าอาวาสเลยนะฮะเพราะว่าแปลว่าผู้หนักพร้อมสมภารแปลว่าภาระเนี่ยมาจากคำว่าสังบวกภาระเนี่ยเป็นภาษาบาลีรวมกันแปลว่า ผู้หนักนะรับภาระแบกรับ เพราะฉะนั้นใครเป็นหัวหน้าครอบครัวก็เป็นสมภารของครอบครัวนั่นแหละก็คือต้องแบกรับภาระของครอบครัวแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมใครที่มีครอบมีครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวอันนั้นแหละเขาเรียกว่าเจ้าอาวาสเจ้าบ้าน เป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าบ้านประจำครอบครัวนั่นแหละก็ต้องรับภาระหนักเพราะฉะนั้นการที่เรามีลูกมีครอบครัวมีพ่อมีแม่เยอะแยะ มันก็ต้องแบกภาระก็ต้องเอาใจใส่ไปรับผิดชอบ อันนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ ในเมื่อตั้งจิตตั้งใจว่าจะต้องยอมรับภาระที่หนักหน่วงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วนะคู่บ่าวสาวทั้งหลายที่กำลังจะตัดสินใจแต่งงานเมื่อท่าน ตั้งจิตเอาไว้แล้วว่าท่านพร้อมที่จะรองรับ คนอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต เมื่อนั้นเนี่ย ก็ต้องทำใจแล้วก็ ต้องขยันแล้วก็ต้องเริ่มเปลี่ยนความรู้สึกในใจแล้วว่าเราก็คงไม่สามารถที่จะพยุงเอาไว้เฉพาะกายของเราร่างกายของเราความรับผิดชอบมีแต่แค่คนเดียวไม่ได้แล้วต่อไปนี้จะต้อง ยื่นความสามารถความรู้แล้วก็พลังกำลังต่างๆเข้าไปรับผิดชอบทุกๆคน ที่เราจะต้องดูแล มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะอันนี้เนี่ยปฏิเสธยากทีเดียว วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของ ความสำเร็จแล้วก็สร้างพลังแห่งความสำเร็จที่ว่าเนี่ย คำว่าสำเร็จในภาษาบาลีก็เรียกว่า ฤทธินะฮะ อิทธิก็ได้นะฮะ เราคงจะได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอิทธิบาทสี่ก็คือ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี่แหละเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จในโลกนะฮะฉันทะก็คือ มีความ ชอบมีความรัก ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าอิคิไกอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่า ก็เป็นความรักในงานแล้วก็เห็นว่างานที่เราจะทำสิ่งที่เราจะทำเนี่ย เราทำแล้วเรามีความสุขอะ เราก็เลือกที่จะทำสิ่งนั้นเนี่ยฉันทะ วิริยะก็คือความเพียร จิตตะความใส่ใจวิมังสาก็คือการไตร่ตรองแล้วก็ ทำอย่างต่อเนื่อง ทำจนกระทั่งมันสำเร็จกัดไม่ปล่อย นะฮะแล้วก็ดูไปด้วยว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขเราจะพัฒนาปรับปรุงอะไรยังไง ทำอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งสิ่งเหล่านั้นมันสำเร็จอันนี้ก็เป็นการเอาธรรมะเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เรานั้นประสบความสำเร็จ ทีนี้หลวงพี่จะเล่าเรื่องตัวอย่างของบุคคลดีกว่าว่า มีบุคคลหนึ่งซึ่ง ภาษาพระเขาเรียกว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มากอิทธิฤทธิ์มากนะฮะคือพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะนี่ท่าน ทำไมท่านถึงได้มีฤทธิ์มากในพระไตรปิฎกก็อาจจะบอกว่าที่มีฤทธิ์ขนาดนี้ฤทธิ์ในพระไตรปิฎกเนี่ยจะมุ่งหมายไปในเรื่องของ การแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆปาฏิหาริย์กายให้มีหลายคนไปทำอย่างโน้นอย่างนี้ได้แยกกายได้อย่างโน้นอย่างนี้และหายตัวไปได้ แล้วก็ไปปรากฏที่ตรงโน้นตรงนี้แล้วก็สามารถรู้จิตรู้ใจของผู้คนทั้งหลาย นะระลึกชาติได้บ้างอะไรอิทธิวิธีเจโตปริยญาณอะไรต่างๆอันนั้นเป็นฤทธิ์ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจะต้องฝึกปฏิบัติสมาธินะฮะมีการเข้าฌานสมาบัติอันนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดลึกซึ้งแต่มีในพระพุทธศาสนา แต่ว่าหลวงพี่อยากจะให้เห็นว่าลักษณะ character ของพระโมคคัลลานะนี่ท่านเป็น คนแบบไหน เอาลักษณะนิสัยพื้นฐานที่เราพอสังเกตได้ อย่างหยาบๆนี่แหละ มีเรื่องอยู่ 2-3 เรื่องเหมือนกันที่พอจะทำให้เรานั้นตั้งข้อสังเกตถึงลักษณะนิสัยและอุปนิสัยของพระโมคคัลลานะได้ว่า ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรจึงได้มีฤทธิ์มากแล้วก็ได้เป็นเอตทัคคะคือเป็นเยี่ยมเป็นยอดกว่าบรรดาภิกษุทั้งหลายในด้านมีฤทธิ์ พระโมคคัลลานะนี่ท่านมีอัธยาศัยประการหนึ่งก็คือ มีอัธยาศัยในการที่จะ support เป็น supportive นะฮะบุคคลเลย อย่างยิ่งเลยแหละ มีอยู่คราวหนึ่งเนี่ย มีพระภิกษุจำนวนมากอันนี้ปรากฏอยู่ใน <coughs> เดี๋ยวทุกท่านจะได้ไปศึกษาค้นคว้าต่อได้เดี๋ยวหลวงพี่เอาชื่อพระสูตรมาไว้ ก็เรียกว่าจาตุมสูตร ในจาตุมสูตรเนี่ยมีพระภิกษุประมาณ500รูปซึ่งเป็นพระใหม่บวชได้ไม่นาน แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจว่าจะมากราบพระพุทธเจ้าพอมาถึงวัดเท่านั้นแหละ ปรากฏว่าก็เสียงดังเต็มไปหมดเลยนะฮะต่างพูดต่างคุยกันเพราะว่า พระภิกษุที่อยู่วัดนั่นก็เป็นพระใหม่พระที่กำลังเดินทางมาถึงก็พระใหม่ พอใหม่ต่างใหม่มาเจอกันปุ๊บก็ ภาษาเราอย่างง่ายๆก็เมาส์กันนะฮะก็พูดกันเก่งเหลือเกินก็คุยกันเอะอะ บ้างอะไรเป็นเนื่องจากว่ากำลังเข้ามาสู่พระธรรมวินัยใหม่ๆยังไม่ได้มีใครสอนยังไม่ได้มีใครตักเตือนยังไม่ได้ขัดเกลานิสัยนี่อุปนิสัยดี เสียงดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยินเสียงก็บอกว่าเอ๊ะทำไม เดี๋ยวก็มีเสียงสูงเสียงดังแล้วก็ไม่เห็นจะเรียบร้อยเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเรียกพระอานนท์มาบอกว่าอานนท์ดูก่อน ผู้ที่เสียงสูงเสียงดังนั้นเป็นใคร ราวกับว่าเป็นชาวประมงแย่งปลากัน พระอานนท์ก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุประมาณ500นั้นมีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นหัวหน้า เพิ่งมาถึงจากจาตุมคามก็คือ เพื่อเฝ้าพระพุทธเจ้า พระภิกษุผู้อาคันตุกะก็คือพระที่มาเนี่ยอาคันตุกะเหล่านั้นเนี่ย ปราศัยกับพระภิกษุเจ้าถิ่น จัดเสนาสนะเก็บบาตรและก็จีวรอยู่ ก็เลยเป็นผู้ที่มีเสียงสูงมีเสียงดังพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าดูก่อนอานนท์ถ้าอย่างนั้นเธอจงไปเรียกพวกภิกษุมาตามคำของเราว่า พระศาสดาตรัสเรียกท่านทั้งหลาย ท่านพระอานนท์ก็ทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเข้าไปหาพระภิกษุเหล่านั้นได้ถึงที่พัก และได้กล่าวกับพระภิกษุเหล่านั้นว่าพระศาสดาตรัสเรียกท่านทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับคำท่านพระอานนท์แล้วก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระพุทธองค์ก็ตรัสกับพระภิกษุเหล่านั้นบอกว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอมีเสียงสูงเสียงดังราวกับชาวประมงแย่งปลากันนั้นเพราะเหตุใด ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นะฮะภิกษุเหล่านั้นก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุประมาณ500นั้นมีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นหัวหน้า มาถึงจาตุมคามเพื่อเฝ้าพระพุทธองค์ ภิกษุผู้อาคันตุกะเหล่านั้นปราศัยกับภิกษุเจ้าถิ่น ได้จัดเสนาสนะเก็บบาตรเก็บจีวรอยู่ก็เลยมีเสียงดังพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงพากันไป เราประณามพวกเธอ พวกเธอไม่ควรอยู่ในสำนักของเรา ภิกษุเหล่านั้นรับพระผู้มีพระภาคเจ้าทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าเวียนประทักษิณเก็บเสนาสนะถือบาตร แล้วก็จีวรแล้วก็หลีกออกไป ก็โดยสมัยนั้นพวกเจ้าศากยะเมืองจาตุมมาประชุมกันที่เรือนรับแขก ด้วยกรณียกิจบางอย่าง ได้เห็นพระภิกษุเหล่านั้นเดินทางมาแต่ไกลครั้นแล้วจึงเข้าไปถามภิกษุเหล่านั้นจนถึงที่ใกล้ๆแล้วก็บอกว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย พวกท่านน่ะจะพากันไปไหนเล่า พวกภิกษุก็บอกว่าดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุสงฆ์ถูกพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประณามแล้ว พวกเจ้าศากยะทั้งหลายก็ข้าแต่ผู้มีอายุผู้เจริญถ้าเช่นนั้นขอท่านทั้งหลายจงนั่งอยู่ครู่หนึ่งเถิด แม้ไฉนข้าพเจ้าจะพากันไป หาพระพุทธเจ้า ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยก็รับคำพระเจ้าศากยะทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็เดินทางไปลำดับนั้น ชาวเมืองศากยะทั้งหลายก็ไปถึงที่ประทับของพระพุทธเจ้านั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วก็กราบทูลบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระพุทธเจ้าจงชื่นชมกับพระภิกษุสงฆ์เถิดขอพระพุทธองค์ทรงตรัสรับสั่งกับพระภิกษุสงฆ์เถิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการบัดนี้ขอพระพุทธองค์ทรงอนุเคราะห์พระสงฆ์เถิดเหมือนที่พระพุทธเจ้าอนุเคราะห์ในการก่อน ก็คือ ชาวเมืองเหล่านี้ก็เห็นพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังเดินทางมาก็กลับเดินทางกลับไปก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องไปขออ้อนวอนพระพุทธเจ้าให้พูดคุยเนี่ยคือจะทำการแบบสมานใจกันซึ่งกันและกัน ทีนี้ก็ ไม่รู้พระพุทธเจ้าจะลองใจอะไรยังไงแล้วนะ ก็เพราะว่า คือโยมเหล่านี้ก็ต่างกลัวว่าเดี๋ยวพระภิกษุเหล่านี้นะเขาจะน้อยใจมีความแปรปรวนไปอย่างอื่นแล้วก็ จะทำยังไงดีเนี่ยเป็นพระบวชใหม่ด้วยบวชยังไม่นานเพิ่งมาสู่พระธรรมวินัยนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พระองค์เนี่ย ช่วยนะฮะเมตตาช่วย เทศให้ฟังหน่อยเถอะเทศให้พระเหล่านั้นฟังหน่อยเถอะเดี๋ยวจะได้ไปอาราธนานิมนต์กลับมาอีกรอบนึงนะฮะเพราะว่าเขายั้งไว้แล้วบอกว่ายั้งให้อยู่กับที่ก่อน ทีนี้เนี่ย เรื่องก็จะไปถึงพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ นะฮะครั้งนั้นแลพระโมคคัลลานะจึงเรียกภิกษุทั้งหลายมาบอกว่าดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายจงลุกขึ้นเถิด จงถือเอาบาตรแล้วก็จีวรเถิดนะฮะ แล้วก็พากันมาถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ จากนั้นเนี่ยก็ทูลวิงวอนนะวิงวอนให้พระพุทธเจ้าแบบเทศสอนภิกษุเหล่านั้นก็ตัดสินใจบอกว่าอ้าว ไปก็ไป พอมาถึงที่ประทับของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าก็รับสั่งกับพระสารีบุตรผู้ที่มานั่งข้างหน้าตอนแรกพระสารีบุตรยังไม่มา ดูก่อนสารีบุตร เมื่อเราเนี่ยประณามสงฆ์แล้วเนี่ยจิตของเธอได้มีความคิดอย่างไร พระสารีบุตรก็บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระพุทธองค์เนี่ยทรงประณามภิกษุสงฆ์จิตของข้าพระองค์ก็มีความรู้สึกอย่างนี้ว่า ตอนนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยมีความขวนขวายน้อย มีความเบื่อหน่ายในสงฆ์ ประกอบธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขณเวลานี้ แม้ข้าพระองค์ก็มีจิตเหมือนพระองค์ก็คือไม่อยากจะเทศไม่อยากจะสอนมีความขวนขวายน้อยเหมือนกันพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าดูก่อนสารีบุตรเธอจงรอก่อนใจเย็นๆรอก่อน อย่าได้มีจิตคิดอย่างนี้อีกเลย ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าก็หันไปถามพระโมคคัลลานะบอกว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ ในขณะที่เรากำลังประณามสงฆ์แล้วก็ไล่สงฆ์ออกไปอย่างเงี้ยจิตของเธอได้มีความคิดอย่างไร พระโมคคัลลานะก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระพุทธองค์ในทรงประณามสงฆ์แล้วจิตของข้าพระองค์มีความคิดอย่างนี้ว่า เราและก็ท่านพระสารีบุตรเท่านั้นเนี่ย จะช่วยกันประคับประคองแล้วก็ดูแลพระภิกษุสงฆ์ในบัดนี้ จากนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กล่าวคำว่าสาธุสาธุโมคคัลลานะ มีแต่เพียงเราสารีบุตรแล้วก็โมคคัลลานะเท่านั้นนั่นแหละ ที่จะดูแลปกครองแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็สั่งสอนพระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะกลางๆนะเป็นเรื่องขนาดกลางๆที่อยากจะให้ทุกท่านได้ฟัง ลักษณะการสนทนาที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกโดยเนื้อความจริงๆในเรื่องนี้ ทุกท่านก็จะเห็นว่า พระพุทธเจ้าก็ ท่านก็บางครั้งบางอารมณ์ท่านก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า รู้สึกเบื่อหน่ายเหมือนกันนะคนที่สอนยากแต่ว่าเคสนี้เนี่ยมันเป็นเคสที่เหมือนจะทดลองใจ แล้วก็จะเป็นการเป็น case study ว่า กรณีศึกษาว่าพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนี่ท่านคิดอย่างไร พระสารีบุตรเนี่ยจะคิดเหมือนพระพุทธองค์เลยพระพุทธองค์ว่ายังไงก็ทำอย่างนั้นแต่พระโมคคัลลานะเนี่ยใจท่านเนี่ย ถ้าพระพุทธองค์ไม่ทำเนี่ยเราจะทำหน้าที่แทนเราจะช่วยในการประคับประคองหมู่คณะ เพราะว่าท่านจะมีใจเนี่ยรับผิดชอบหมู่คณะมากเป็นพิเศษ หลายครั้งนะมีอยู่คราวหนึ่งที่นางวิสาขาเนี่ยท่านต้องสร้างวัด ซึ่งวัดเนี่ยกล่าวกันว่า วัดของนางวิสาขาที่สร้างถวายสงฆ์เนี่ยสร้างด้วยเป็นสองชั้นสร้างด้วยหินด้วยก้อนอิฐทีนี้เนี่ยมีเวลาสร้างอยู่แค่ไม่กี่เดือนแต่ต้องสร้างให้เสร็จ ก็มีพระโมคคัลลานะนี่แหละที่ไปทำหน้าที่ในการ ดูแลการก่อสร้างถ้าพูดถึงสมัยนี้ก็เหมือนกับเป็นวิศวกรควบคุมงานนั่นแหละก็คอยดูแลแล้วก็เนื่องจากว่าท่านมีฤทธิ์แล้วก็ทีมงานของท่านมีอิทธิฤทธิ์เพราะฉะนั้นการขนย้ายก้อนหินเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องยากในวิสัยของท่าน ท่านก็จะควบคุมดูแลงานก่อสร้างอย่างเงี้ยจนกระทั่งการก่อสร้างเสร็จ นี่คือพระอรหันต์ที่มีใจ เอาใจใส่ต่อหมู่คณะแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหมู่คณะมากๆแล้วก็อัธยาศัยอย่างนี้แหละ ที่ทำให้ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มากเพราะว่าในขณะที่ท่านจะต้องเอาใจใส่ทำกิจการเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นต่างๆเนี่ย ท่านก็จะสังเกตสังกานะฮะจะไม่เอาเฉพาะเรื่องราวของตัวเองแหละก็จะคอยสังเกตว่า ข้างนอกเป็นยังไงข้างในเป็นยังไงท่านจะปรับปรุงอะไรยังไงตลอด แล้วก็พระโมคคัลลานะนี่ก็จะนิยมนะมีฤทธิ์มากก็จะนิยม ไปเทศสอนด้วยการเหาะขึ้นไป บนสวรรค์บ้างอะไรบ้างต่างๆนะเพื่อไปดูว่าเทวดาเหล่านี้มาเกิดมามีทิพยสมบัติอย่างนี้เพราะไปทำกรรมอะไรมาบางทีท่านเห็นเปรตยืนอยู่เนี่ยท่านจะถามพระพุทธองค์เลยบอกว่าพระพุทธองค์เคยเห็นเปรตนี่ไหมพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราเคยเห็นตั้งแต่สมัยก่อนตรัสรู้ใหม่ๆแล้วแหละแต่ที่เราไม่พูดเพราะว่ามันยังไม่มีใครเห็น เดี๋ยวเขาจะหาว่าพระพุทธองค์เอะอะไรก็พูดในสิ่งที่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้แต่พอมีพระโมคคัลลานะเป็นพยานอีกคนหนึ่งก็เลยเล่าให้ฟังว่าอ๋อบุพกรรมของเปรตนี่ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาเป็นต้น เพราะฉะนั้นพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านจะไปเห็นอะไรมาไปศึกษาอะไรมาท่านก็จะเอามาบอกมารายงานมาบอกกล่าวให้กับหมู่คณะให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กับเหล่าพระภิกษุได้รู้ และอัธยาศัยอย่างนี้แหละคืออัธยาศัยของผู้ที่มีฤทธิ์ เพราะว่า มีน้ำจิตน้ำใจใจกว้างที่จะยอมรับเรื่องราวทุกอย่าง ของหมู่คณะ แล้วก็ช่วยพัฒนาหมู่คณะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแม้จะไม่มีใครรับผิดชอบก็ตาม ยังมีอีกหลายเรื่องแหละตั้งแต่สมัยที่ เกิดทุกขพิกภัยพระทั้ง500รูปในเมืองเวรัญชลาพร้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดข้าวอดน้ำแต่ละวันอาหารไม่เพียงพอเพราะว่าเกิดโรคระบาดในยุคนั้น แล้วก็ผู้คนก็ไม่มีอาหารจะถวาย ปรากฏว่าตอนนั้นพระโมคคัลลานะก็อาสากราบทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปถ้าพระภิกษุสงฆ์พระพุทธเจ้าปรินิพพานตายเพราะว่าการขาดอาหารเนี่ยแหมเสียชื่อพระพุทธศาสนา ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยว จะขอแสดงฤทธิ์ด้วยการพลิกโลกในก็ละเอาอาหารที่อยู่ใต้ดินที่เป็นโอชะเป็นง้วนดินเนี่ยขึ้นมา พระพุทธเจ้าก็รับสั่งบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเลย บอกว่าเดี๋ยวจะเหาะไปบิณฑบาต ยังทวีปอื่นแล้วก็เอาอาหารบิณฑบาตมาแจกจ่าย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นคติของพระภิกษุสงฆ์ในการอนาคตบอกว่าอ้าวพระภิกษุสงฆ์ยุคนั้นเห็นแก่กินพอตัวเองไม่มีกินอยู่ในยุคสภาวะที่ผู้คนยากจนข้นแค้นไม่มีทรัพย์ไม่มีอาหารคอยถวาย เอะอะก็เอาฤทธิ์แสดงฤทธิ์ไปเอาอาหารที่โน่นที่นี่มากินเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด พระพุทธเจ้าเลยไม่อยากให้ทำแบบนั้น เดี๋ยวมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นประชาชนลำบากก็ลำบากพร้อมๆไปกับประชาชนนั่นแหละซึ่งในตอนนั้นพระพุทธเจ้าก็ฉันแต่เพียงข้าวแดงที่พระอานนท์ตำให้ ก็เป็นข้าวโจ๊กอะไรแค่นั้นเองก็ ประคองชีวิตอยู่ไปจนกระทั่งตลอดพรรษาจนกระทั่งวิบากกรรมของมวลชนทั้งหลายสลายหายสูญไปก็ทุกอย่างกลับคืนมาเหมือนเดิมเป็นปกติก็ ถึงตอนนั้นแหละก็ค่อยดำเนินไปเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าความอยู่ยาวนานของพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีกับข้าวมีอาหารมีอะไรหล่อเลี้ยงไม่ใช่เลย ยืนยาวจะยืนยาวไม่ยืนยาวพระสัทธรรมจะอยู่ยาวไม่อยู่ยาวเนี่ยก็เพราะว่า พระพุทธองค์ได้เทศสอนตรัสสอนบัญญัติสิกขาบทเอาไว้ในพุทธศาสนานี้มากหรือน้อยถ้าทำเอาไว้มากบัญญัติเอาไว้มากเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์แก่พระภิกษุสงฆ์ในอนาคตการฝึกปฏิบัติการเรียนรู้พระปริยัติปฏิบัติปฏิเวธในทางพระพุทธศาสนาก็จะมีมากขึ้นยืดยาวขึ้นอย่างนี้แหละจะทำให้พระสัทธรรมนะดำรงคงอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้อีกตราบนานเท่านาน ฟังเรื่องราวต่างๆยาวนานมาทั้งหมดนี้เราจะเห็นบทบาทของพระโมคคัลลานะ ผู้พร้อมที่จะรับอาสาทำทุกสิ่ง ซึ่งมันก็อาจจะตรงข้ามกับลักษณะทางโลกหน่อยๆว่าใครที่จะมีฤทธิ์มาก มีศักยภาพทางด้านพระพุทธศาสนาในด้านฤทธิ์นี่นะ จิตเนี่ยนอกจากจะบริสุทธิ์แล้วจิตยังจะต้องเอาใจใส่เพื่อหมู่คณะ อันนี้เป็นลักษณะ character หนึ่งของพระโมคคัลลานะ ผู้เป็นเลิศทางด้านฤทธิ์ที่มาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะ